สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวอีกหนึ่ง hot item นะคะ นั่นก็คือตลับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ ก็เป็นแบบเปิดหน้าหลังด้วยนะคะ มาชมกันเลยดีกว่า ใบนี้สภาพดีนะคะ แกะลายชัดเจน แล้วก็ยกซุ้มด้านบน ยกซุ้มเล็กๆน่ารักนะคะ มีนี่แกะลายนะคะ ยกซุ้มบนล่างเลย คือตลับพระปิดตามหาเสน่ห์เนี่ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยเป็นแบบเปิดหน้าหลังด้วยนะคะ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นสไตล์ยอดฮิตสำหรับหลายๆท่านเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ปิดสนิทดี แล้วก็แกะลายชัดๆแบบนี้นะคะ สภาพดีเลย ชึบ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทดีเช่นกันนะคะ ตึ๊บ ความจริงที่ร้านนะคะ นอกจากจะมีตลับใบนี้นะคะ ที่เป็นทองล้วนแล้วเนี่ย เรายังมีเป็นแบบฝังเพชรแท้อยู่ด้วยนะคะ นี่แอบขายไทอินไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ ก็บานพับต่างๆอยู่ครบนะคะ เป็นอีกช้อยส์หนึ่งสำหรับหลายๆสำหรับคุณลูกค้าว่าบางท่านอาจจะชอบทองล้วน บางท่านชอบแบบฝังเพชรแท้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านบนห่วงต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแกะลายทั่วไปแบบนี้ จะไม่ได้มีอะไรมากนักนะคะ ด้านหลัง นี่ ความจริงแล้วนอกจากใส่ปิดตามหาเสน่ห์แล้วเนี่ย ก็ใส่ปิดตารุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวคินจะมีวัดขนาดกระบอกน้ำหนักให้นะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าขนาดด้านในนะคะ เริ่มจากด้านใน โอ้ น้องแน่นมาก ชึบนะคะ บานพับไม่หลวมนะคะ บานพับไม่หลวม แล้วก็ขนาดความกว้างด้านในนะคะ อยู่ที่2เซนนะคะ ความกว้างตรงกลางนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ด้านในอยู่ที่ 2.5 เซนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคินวัดความกว้างที่ฐานตรงนี้ด้วยดีกว่านะคะ เผื่อไว้ ความกว้างที่ฐานตรงนี้นะคะ อยู่ที่2เซนเช่นกันนะคะ ชึบด้านใน 2เซน ตรงกลางก็2ตรงกลาง2ตรงนี้ก็ลงมา ตรงกว้างสุด 2.1 นะคะ ตรงกว้างสุดตรงนี้ 2.1 เซนนะคะ ตรงที่ส่วนกว้างสุด แล้วก็ปิด ชึบ แล้วก็มาวัดขนาดที่หน้าจอนะคะ ขนาดที่หน้าจอนะคะ ความกว้างตรงกลางนะคะ อยู่ที่ 1.8 เซน แล้วก็ความกว้างตรงล่างตรงนี้นะคะ ตรงที่กว้างสูงๆเนี่ย ตรงนี้มันจะมีความแบบตรงขอบเนี่ย มันจะมีความเล่นขอบเข้าไปข้างในหน่อยนะคะ ก็กว้าง 1.8 เช่นกันนะคะ ตรงด้านล่างตรงฐานนี้ก็ชึบ 1.8 1.8 กว่าๆ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคินมองไม่ชัดนะคะ ถ้าตรงกว้างตรงฐานตรงนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.8 เซนนะคะ 1.8 เซน 1.85 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ก็อยู่ที่ 2.3 เซนนะคะ ก็ใบนี้เนี่ยใส่เป็นปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะคะ หรือว่าจะปิดตารุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ท่านไหนอยากให้ลองเทียบเนี่ยส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมาให้คินฐิติเทียบได้เลยเช่นกันนะคะ แล้วน้ำหนักของใบนี้นะคะอยู่ที่ 11.51 กรัมนะคะ ก็หนักกำลังดีเลยนะคะ นี่สวยงามนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทางไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ก็ร้านเราอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ หรืออยากจะมาลองตลับก็ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ